บ่
แต่มีตังค์มายืมไหมอะมันมีจักบาท
สวัสดีค่ะสวัสดีมีในบัญชี
400
มีจักบาทวะ
นี่ในบัญชี ประมาณโซ
เปิดไลฟ์ปุ๊บนะเพื่อนๆเดิน
เดี๋ยวเอามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะจะเจอกันหน้าแฟนเพจอีกแล้วนะคะ
เอาเนี่ย เขายืมผู้หญิงก็ได้
หนาไม่ตังในกระเป๋า30 บาท
เออสมแล้ว
นะคะก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวเอาให้ อันนี้
ให้ทางสะดวกก่อนนะเพราะว่า
บอกเครื่องสมยังแหละ โจมหวาน
เพื่อนๆกำลังแบบเดินผ่านไป
บอกข้าม
เครื่อง
ผ่านมาอยู่เนาะ
ไงเลย
บ้านยายท่านยังแตกอยู่
อย่าง สม
สม
กินดิกินเรื่องสม
สวัสดีนะคะก็วันนี้นะคะมาในหัวข้อนะคะ 3 ข้อเสียของการทำช่องนะคะ
เดี๋ยวรถล่าง
จะเป็นช่องแฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube นะ ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้อย่าเพิ่งทำช่องนะ
ตัวอะไร
มาศึกษาก่อนนะคะ มาศึกษาก่อนว่า
ดีแม่
มันจะเกิดผลเสียยังไงนะคะ
ปัง
ถ้าเราทำช่องนะ ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ก็อย่าเพิ่งทำนะคะ
จอดเลย จอดดูแต่ซอง
เพราะว่าบางทีคุณเข้ามาทำแล้วคุณรู้สิ่งนี้ คุณอาจจะออกไปก่อน คุณอาจจะออกไปก่อนที่จะสำเร็จก็ได้เนาะ ดังนั้นเราควรที่จะศึกษาก่อนที่จะทำช่อง หรือว่าการทำออนไลน์ในช่อง
เป็นอย่างอื่นแหม่
สร้างตัวตนในช่องแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาฟังกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มาฝาก
กู
3 หัวข้อนะคะ ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่แรงจะรถเขาปังเขาเลย
การเมื่อไหร่ไปเบิก
สม
เดี๋ยวฟังเสียงตัวเองก่อนนะ
เขาซื้อเกิดอยู่ใส่ เขามาเกิดแบบนี้อ่ะ
นั่นเด็กร้านไหน 120 บาท
ดังไหมเอ่ย <laughs>
อุ้ยร้านอันนั้นดิร้านนั้นร้านเดียวแหละ
ทำไมไม่ดัง
เขาหาไม่เห็นปะ
เอา
เขามาสไตล์แบบนี้อ่ะ
มึงไม่ได้ย่างเข้าไปข้างใน
หาเองซื้อเกิดไหม
ดังไหม
ซื้อไหมเขาซื้อหรอ
สมตามเลยย่างเข้าไปข้างใน
อ๋อดังอยู่นะคะ ดังอยู่ ดังอยู่ โอเคนะคะเดี๋ยว
ดีเด้อย่างเนาะ
ขออนุญาตแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งค่ะ แชร์ตัวเองแป๊บหนึ่งนะ อาจจะมาแป๊บเดียวนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ
กินสิ่งในหวย
ประมาณ10 นาทีเนาะ
กินกล้วยแกเล่นไปแล้ว
อ๋อสม
แชร์
เอาดิเอาอยากเห็นงานต่อนะ
สวัสดีคน1ล้านคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะ
คำแม่เพิ่นให้ท่ายหนาเดียวมันก็สิแล้วไว้เนาะ
แชร์ไปยังกลุ่มก่อน
ตอนแรกอะเพิ่นบอกว่าท่ายหนาเดียวมันยายจูเอาหน้าพลบด้วยอู้เซ็งเลยกู
โอเคนะคะ
ตอนนี้วงวานเต็มมาก
โอเคนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ข้อเสียของการทำช่องนะคะ ก็ ถ้ารู้ก่อนเราก็จะได้รู้ว่าเราจะทำช่องดีไหม เราจะทำช่องดีหรือเปล่า เราจะทำ อันนี้ดีไหมนะคะ ก็เรียนรู้ก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ ใครที่เข้ามาหลังก็ ย้อนหลังดูก็ได้เนาะ ข้อที่1ก็คือนะคะ มันไม่สามารถสร้างเงินได้ทันทีนะคะ ใครที่ใจร้อนนะ ใครที่ใจร้อนแล้วก็อยากที่จะทำช่อง
เครื่องเดียว
แล้วไม่ได้เงินอ่ะ มันไม่สามารถสร้างเงินคุณได้ทันที เพราะว่าออนไลน์ ถ้าเราขายออนไลน์นะ มันก็จะสามารถสร้างเงินได้เลยแหละนะ แต่มันก็จะค่อยๆได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะสร้างรายได้จากช่องอ่ะ จากช่องโดยตรงอ่ะ มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะมันต้องใช้ระยะเวลามันต้องมีกฎเกณฑ์มันต้องผ่านกฎนั้นกฎนี้มันต้องมีคนติดตามขนาดนู้นขนาดนี้นะคะดังนั้นนะคะถ้าใครคิดว่าเข้ามาทำช่องแล้วได้เงินเลยนะคุณคิดผิดแล้วนะคะคิดผิดแล้วแต่ถ้าคุณต้องการที่จะทำช่องนะแนะนำเลยนะคะว่าคุณต้องมีใจที่แบบทำอย่างต่อเนื่องต้องมีใจที่จะทำอย่างต่อเนื่องต้องมีใจที่จะทำได้อย่างตลอดนะทำได้อย่างตลอดแล้วก็สามารถที่จะอัปเดตอัปเกรดตัวเองได้ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลานะ ถ้าคิดจะทำช่องคุณต้องถามใจก่อนตัวเองก่อนเลยว่าเฮ้ยมันไม่สามารถสร้างเงินได้นะบางคนเป็นปี10ปีถึงจะสร้างรายได้ได้มันอยู่ที่ว่าความขยันของแต่ละคนอะว่าใครขยันขนาดไหนบางคนเขาก็ทำแค่ 5-6 เดือนเขาก็สร้างรายได้ได้แล้วเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเขาจับประเด็นได้เนื่องจากว่าเขา ทำอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าเขาแบบ เกาะกระแสเป็นใช่ไหมคะก็แล้วแต่บุคคลนะคะแล้วแต่บุคคลแต่ถ้าคุณที่จะคิดมาทำแบบเล่นๆไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยเนาะ โอเคนะคะก็ข้อที่1ผ่านไปแล้วนะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ก็คือนะคะ ช่อง YouTube ช่องแฟนเพจเนี่ย เขามีการ เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์อยู่ตลอดเวลานะถ้าคุณคิดว่าเข้ามาทำแล้วทำแต่อย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะคะเขามีการเปลี่ยนแปลงกฎอยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้าเราคิดจะทำช่องเราก็ต้องสามารถที่จะ ทำตามกฎเกณฑ์เขาได้นะคะสามารถที่จะทำตามกฎเกณฑ์เขาเขาคือแบบเขาสามารถที่จะ ให้ใบแดงเราตอนไหนก็ได้ เขาสามารถที่จะปิดช่องเราตอนไหนก็ได้ดังนั้นเมื่อเราคิดจะมาทำช่อง เราก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์เขาอยู่ตลอดเวลาต้องศึกษากฎเกณฑ์ว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ผิดกฎทำยังไงเราถึงจะผ่านกฎเกณฑ์เนาะ ก็ต้องมีการศึกษาต้อง ศึกษาหาความรู้ในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะก็เป็น ข้อที่2นะคะ แล้วถ้าใครนะคิดที่จะออกจากงานประจำมีงานประจำทำอยู่แล้วแล้วคิดที่จะออกงานประจำเพื่อที่จะทำช่องโดยตรงก็เป็นเรื่องดีนะแต่อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าคุณคิดที่จะทำช่องโดยตรงเนี่ยอยากที่จะให้แบบทำอย่างจริงๆจังๆอะ เนาะเพราะว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลยณขณะนั้น คุณก็ต้องแบบ ทำแบบ 1,000% น่ะทำ 100% ไม่ได้นะต้องทำแบบ 1,000% ทำแบบจริงๆจังๆต้องอัปโหลดคลิปอย่างน้อยวันละ3คลิป4คลิปก็ว่ากันไป อัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนาะแต่เวลาที่เราออกจากงานประจำเพื่อที่จะทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามันทำให้เราแบบทำจริงจังอะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกไงเราไม่รู้ว่า ถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนมันก็ทำให้เราแบบทำอย่างจริงๆจังๆทำแบบ เต็มเหนียวทำอย่างแบบ 1000% ได้นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะครูพี่นกสวัสดีนะคะครูพี่นกเข้าไปมาเป็นคนแรกเลยนะคะสวัสดีคนน้อยแวะทักทายค่ะขอบคุณมากค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะก็นะ ถ้าใครจะทำช่องนะก็ต้องศึกษาเรื่องกฎเกณฑ์ของเขาให้ดีๆนะคะแล้วก็ต้องทำตามกฎของเขาด้วยเพราะว่าเรามาอาศัยช่องเขาอยู่เรามาแบบ ใช้ช่องทางของเขาเพื่อที่จะสร้างรายได้ดังนั้นเขาออกกฎเกณฑ์อะไรเราก็ต้องทำตามเขานะอย่าทำผิดกฎเพราะว่าเขาสามารถปิดช่องเราได้เขาสามารถจะ ส่งใบแดงให้กับเราได้เขาสามารถส่งใบเตือนให้กับเราได้นั่นเองนะคะเขาสามารถที่จะไล่เราออกจากสนามตอนไหนก็ได้นั่นเองเนาะและที่สำคัญนะกฎเกณฑ์ของเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะเราก็ต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้ด้วยเนาะ ข้อที่3นะคะถ้าคุณคิดที่จะทำช่องหรือที่คิดที่จะทำออนไลน์คุณต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะต้องไม่หยุดนิ่งนะหยุดนิ่งไม่ได้เลยนะต้องแบบเรียนรู้ตลอดเวลาต้องอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้องทำตัวเองให้แบบโดดเด่นอะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองโดดเด่นออกจากเพื่อนเพราะว่าคนที่ทำช่องเขามีเยอะมากแล้วทำยังไงที่จะให้ช่องของเราเติบโตทำยังไงที่จะให้ช่องของเรามีคนดูเราก็ต้องทำเรื่องราวที่แตกต่างต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการเรียนรู้ต้องทำให้ตัวเองแตกต่างทำยังไงที่จะให้คลิปของเราสวยขึ้นถ้าเราเป็นคนที่ทำคลิปไม่สวยแล้วคลิปต่อไปก็ไม่สวยอยู่แบบนั้น แรกๆคนก็จะเข้าใจอยู่ว่าคนอะเข้ามาใหม่เราทำใหม่ คือเขาก็ไม่ได้ว่าใช่ไหมแต่ถ้าเราทำมาเป็นปีแต่คลิป Video ของเราก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนแรกๆเนี่ยเนาะเขาก็จะคิดว่าเราไม่มีการอัปเกรดตัวเราเราไม่มีการพัฒนาเนาะเขาก็ไม่อยากที่จะติดตามเราดังนั้นถ้าคุณอยากจะทำช่องคุณต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาต้อง ทำจริงๆจังๆอยู่ตลอดเวลาต้องอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะก็เป็น3ข้อเสียนะคะที่ใครที่คิดจะอยากทำช่องเนาะก็ลองนะคะก็ลองนำไปปรับใช้ก็ลองแบบไปคิดดูนะคะว่าถ้าเราที่คิดที่จะทำช่องนะ เราสามารถที่จะรับ3ข้อนี้ได้ไหมถ้าเราคิดว่า3ข้อนี้โอ้ยจิ๊บจิ๊บมากคนน้อยแนะนำให้ลุยเลยนะคะให้ทำช่องให้ลุยเลยเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำ มันจะสามารถแบบสร้างผลลัพธ์ให้กับเราได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคนน้อยแบบคิดว่ามันแน่นอนเลยแหละถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องถ้าเราทำอย่างจริงจังนะคะก็เป็น3วิธีนะคะถ้าเป็น3ข้อเสียนะคะที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะขอบคุณคน3ล้านคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ไม่ได้คอมเมนต์เนาะ ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาฟังกันนะคะก็เดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะก็คือข้อ1ก็คือ มันไม่สามารถสร้างเงินได้ในทันที ข้อ 2 ก็คือกฎเกณฑ์มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องทำตามกฎของเขานะคะ ข้อ 3 ก็คือ อย่าหยุดนิ่งนะคะ ให้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาให้อัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ละเวศจะไปแล้วนะคะหนูจะไปแล้วนะพี่ละเวศไปย้อนหลังให้หนูด้วยนะคะ ไปย้อนหลังฟังด้วยเนาะ จะไปแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ครูพี่โนกขอบคุณพี่ระเวศนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันขอบคุณคน 6 ล้านคนนะคะ ที่เข้ามาดู 6 ล้านคนนะคะ ก็เห็น6 ล้านเนาะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ไปทานข้าวแล้วเนาะขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พ่อบอกว่าหูความหมายเขาปะนะ
เออ แล้วพ่อถามมันก็เพิ่มสิบ่พอใจ
กด